อ่ะ ก็ธรรมดาที่เวลาเรามางานเลี้ยงปีใหม่ เอ่อคริสต์มาสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกๆบริษัท คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้แอบแอบเป็นมุมมืดที่แบบเศร้าๆเงียบๆเหงาๆก็จะเป็นกลุ่มที่แบบเพิ่งโดนบอกเลิกมาตรงนี้มีบ้างไหมมีใครที่เพิ่งอกหักมาบ้างไหม ชีวิตเศร้านะจ๊ะ โดนบอกเลิกมาด้วยข้อหาอะไร เข้ากันไม่ได้หรือเปล่าหรือว่าอะไร เข้ากันไม่ได้ เขาบอกไว้เลยผมสวนดุสิตโพลเพิ่งเพิ่งประกาศออกมาเขาบอกว่า ข้อหาที่ว่าอะไรเขาเรียกการบอกเลิกที่บอกว่าเข้ากันไม่ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่บอกเลิกด้วยคำว่าเข้ากันไม่ได้ เคยเข้ากันมาแล้วทั้งนั้นครับ
หมายถึงเข้าเข้าอะไร
นิสัยเนี่ยเคยเข้ากันมาได้แล้ว
อ๋อ
เอ๊ะวันหนึ่งเฮ้ยเข้ากันไม่ได้เลิกกันดีฟ่า
อ๋อ
แต่ว่าถามว่าในใจยังคิดถึงเขาไหมยังหวังดีอยู่ไหมยังมีอยู่เพราะฉะนั้น
คิดถึง คิดถึงตอนที่ยังเข้ากันได้อยู่ใช่ไหม
คุณจะไปขยี้ทำไมผมอุตส่าห์กลับมาเรื่องดีๆแล้วคุณอัศวินเออไอ้นี่ใจคิดไม่ดีนี่หว่า
เฮ้ยผมได้มาจากคุณเนี่ยแหละ
อ่ะมันติดกันทาง ไหนวะ เอางี้ดีกว่าสำหรับคนที่ยังรู้สึกดีๆกับแฟนเก่าอยู่สำหรับคนที่ยังรู้สึกดีๆกับความรักครั้งเก่าไม่ได้อยากจะคืนดีแต่ยังไงความรักมันไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปไหน ขอเสียงคนที่เคยอกหักมาหน่อยจ้า ฟ้ายังมีมนต์ ฝนยังมีวันลา สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทางน้ำมันยังมีหมดหมด รถยังมีวันลา แต่หากจะให้ล้างใจ ให้หมดจะลืมเธอไปไม่มีทางต้องนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่ แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปที่รักเธอ อยากเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนจะเปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง สิ่งมีเปลี่ยน ที่เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง รักยังมีวันปิด คิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดเป็น ปิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทางต้องนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปที่รักเธอ อยากเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนจะเปลี่ยนยังไงใช่ไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันไม่ยอมเปลี่ยนมันไม่ยอม รักที่อยู่อย่างนี้ อย่างนี้ ได้ยินไหม รักเธอมากแค่ไหน ได้ยินไหม เข้าใจไหม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมันไม่ยอมเปลี่ยน มันไม่ยอมเปลี่ยนรัก ไม่ยอมเปลี่ยนมันไม่ยอมเปลี่ยนมันไม่ยอมเปลี่ยนรัก มันไม่ยอมเปลี่ยนมันไม่ยอมเปลี่ยนมันไม่ยอมเปลี่ยนรัก ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณความรักดีๆครั้งหลังกันมานะครับไม่ใช่แปลว่าคนที่อยู่ข้างคุณที่เป็นแฟนคุณกำลังร้องอยู่ตอนนี้กำลังคิดถึงแฟนเก่าหรือว่าอะไรก็ตาม อาจจะมีสักนิดหนึ่งที่เขาคิดอยู่ตอนนี้นะครับนี่ไม่ต้องไปว่าเขาเพลงมันพาไปนะครับ ถามว่าในใจที่ผ่านมาเขาเคยมีสิ่งดีๆต่อกันเขาเคยมีไงครับ
ก็จะเป็นยุไม่ต้องไปยั่วยุอะไรเยอะ
ผมยั่วยุอยู่แล้วตอนนี้
ใช่
เอางี้ดีกว่าเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง อะไรจ๊ะ กลุ่มเนี่ยเออ เอางี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เป็นวันอะไรจ๊ะ
คริสต์มาสอีฟ
วันเสาร์ของมันครับ
เสาร์ พี่ก็เป็นคนซื่อตรง จริง
คือมันมีความสำคัญยังไง วันเสาร์มีอยู่กี่กี่ร้อยเสาร์ที่ได้มัน
เป็นวันเป็นวันหยุด ความสำคัญวันเสาร์ไง
เป็นวันพระด้วยอ่ะโอเคเป็นวันพระเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเพลงอาอาสาฬหบูชาแล้วกันนะครับ มันต้องมีเพลงที่มันมันเกี่ยวกับข้องเราเข้าใจบ้าง
ถามใหม่ถามใหม่ถามใหม่
คือวันนี้มีความสำคัญยังไง
วันคริสต์มาสอีฟไง
ฮะ ผมเล็งเห็นถึงประเด็นตรงนี้ครับเพลงต่อไปเนี่ยผมเลยเตรียมตัวมา ช่วย ถ้ามันไม่ช่วยผมไม่รู้จะทำไงแล้วเหมือนกัน ผมจะต้องเดินนิ่งๆเงียบๆเหมือนแบบเดินในทะเลแล้วมุ่งตรงไปพาคารคนเดียว มันต้องมีคนสองทางวันนี้วันพรุ่งนี้วันนี้คริสต์มาสอีฟพรุ่งนี้เป็นวันคริสต์มาสเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราทำนิ้วตรงนั้นนี้กันเสร็จแล้วเราไปนอนรอในห้องรอซานตาคลอสลงมาจากปล่องไฟ เดี๋ยวมันมีเพลงเพลงหนึ่งต้อนรับซานตาคลอสครับเพลงชื่อคิดมากจากอีฟปันเจริญครับ เออครอบครัววิลลี่ ครอบครัววิลลี่ ครอบครัววิลลี่ จุกอง บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือวันนี้คริสต์มาส ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉันนะอยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นฉันเสียน้ำตาใช่ไหมสาวๆอยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ เพราะความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นยังไม่เคยเปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่าจ๊ะ ทำไมเธอใจร้ายจะรู้ไหมว่าผมเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉั มันกังวลแค่ไหน อยากจะพูดอะไรออกมาอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าเธอจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้ กับความรักของเรา ในความฝันเรายังมีกัน ใจเธอนั้นยังไม่เคยเปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจนั้นคิดเช่นนี้จะต้องบอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่ ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นยังไม่เคยเปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจนั้นคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ก็ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ขอบคุณมากครับ บทเพลงต่อไปครับเป็นบทเพลงที่พวกเราเขียนขึ้นมาโดยใช้สุภาษิตจีนเป็นตัวตั้ง สุภาษิตที่กล่าวไว้ว่า